มาลงทุน การลงทุนเนี่ยไม่ใช่เอาเงินมาจะลงทุนได้อย่างเดียวนะลูก เราสามารถเอาสินทรัพย์อื่นๆมาลงทุนได้เช่นกันนะครับอย่างเช่นอาจารย์เปิดร้านซักรีดอย่างเงี้ยอาจารย์เปิดร้านทำผมอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ อาจจะมีโต๊ะเตียงตู้ของตัวเองอยู่แล้วนะครับอาจารย์ก็เลยเอาพวกนี้มาลงทุน ได้นะครับไม่จำเป็นที่อาจารย์เนี่ยจะต้อง ใช้เฉพาะเงินสดนะครับเราสามารถเอาสินทรัพย์อื่นมาลงทุนได้ นะครับ โอเคไหม เราเอาสินทรัพย์อื่นมาลงทุนได้เช่นกันนะครับ มา จากโจทย์ข้อนี้นะครับทำให้เรา พบว่ากิจการนำเงินสด อันนี้เหมือนข้อที่แล้วเลยเนาะนะครับและอุปกรณ์ มาลงทุนนะครับ เอาเงินสดและอุปกรณ์มาลงทุนนะครับตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ ประเมินยอดเงินได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยเราถึงจะบันทึกบัญชีได้ นะครับเพราะว่าเรารู้ยอดเงินนะครับ มากิจการนำเงินสดครับ และอุปกรณ์มาลงทุนกิจการก็จะมี เงินสด เพิ่มขึ้น 50,000 บาท เงินสดเป็น สินทรัพย์นะครับ สินทรัพย์ เพิ่มเห็นไหม ตัวของหมวดหมู่เนี่ยมันจะเพิ่มหรือมันจะลดเนี่ยมันต้องดูบัญชีนั้นนะครับถ้าบัญชีเพิ่ม หมวดมันก็จะเพิ่มถ้าบัญชีลดหมวดก็จะลดนะครับ ซื้ออุปกรณ์ไม่ใช่ซื้ออุปกรณ์นะลูกเอาอุปกรณ์มาลงทุนนะครับ กิจการก็เลยมี อุปกรณ์เพิ่มขึ้น ตอนแรกไม่มีอุปกรณ์เจ้าของเอาอุปกรณ์มาลงทุน เลยมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้น 10,000 บาท อุปกรณ์เป็นสิ่งของใช่ไหมลูกสิ่งของเป็นสินทรัพย์ครับ สินทรัพย์เพิ่ม นำทั้งสองอย่างมาลงทุนนะครับดังนั้นทุนของกิจการ ก็จะ เพิ่มขึ้น ทีนี้ทุนเพิ่มเท่าไหร่ ทุนเพิ่มเท่าไหร่ นะ ก็เราสามารถที่จะหายอดได้ว่าแล้วทุนของเราเนี่ยจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับเราก็ง่ายๆลูกสินทรัพย์มัน A ใช่ไหม อุปกรณ์มัน A นะครับ L ไม่มีก็คือเป็น0นะครับดังนั้น จากข้อนี้นะครับเราก็แทนในสมการบัญชีได้ A เท่ากับ L บวก OE A คือ 50,000 กับ 10,000 ดังนั้น A ก็เป็น 60,000 L 0บวก OE ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีหนี้สินดังนั้นหนี้สินเป็น0นะครับ ดังนั้น0จากบวกย้ายมาเป็นลบนะครับดังนั้น 60,000 ลบ0เท่ากับ OE นะครับดังนั้น OE หรือทุนก็จะเท่ากับ 60,000 บาทครับ นี่วิธีการ คำนวณโดยเทียบจากสมการสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนนะครับ ทุนเพิ่ม 60,000 บาท อาจารย์รู้ได้ยังไงว่าทุนเพิ่ม 60,000 ไปแก้พระไปแก้สมการดูลูก นะครับไปแก้สมการดูนะครับสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนสินทรัพย์คือ 50,000 กับ 10,000 50,000 คือเงินสดอุปกรณ์คือ 10,000 นะครับเป็น 60,000 60,000 เท่ากับ0เพราะว่าหนี้สินไม่มีนะครับหนี้สินเป็น0บวกทุนนะครับดังนั้นทุนก็จะเท่ากับ 60,000 นะครับสรุปข้อนี้ครับ สรุปนะครับจากเหตุการณ์นำเงินสดและสินทรัพย์อื่นนะครับที่ไม่ใช่เงินสดเนี่ยเอาเงินสดอุปกรณ์เนี่ยมาลงทุนนะครับก็จะส่งผลให้ สินทรัพย์เพิ่ม A บวกคือสินทรัพย์เพิ่ม ไม่ต้องเขียนสินทรัพย์เพิ่มสินทรัพย์เพิ่มซ้ำกันก็ได้นะลูกเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า สินทรัพย์เพิ่ม ทุนเพิ่มโอเค เหตุการณ์นี้นะครับจะส่งผลให้สินทรัพย์เพิ่ม ทุนเพิ่มนะครับสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นมี เงินสดอันที่1แล้วก็จะมี อุปกรณ์อันที่2นะครับ โอเค